ดิฉันนางพิมนภาใบยา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน สำหรับการดำเนินงานในศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพชุมชนค่ะ ของตำบลอุโมงค์ เรามีสำนักงานที่แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน มีการให้บริการตรวจสอบเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพ เรื่องอาหาร ยา เครื่องสำอาง และเรามีอสม นักวิทยาศาสตร์ สุขภาพปฏิบัติงานต่อเนื่องสัปดาห์ละสองวันค่ะ แล้วทีนี้เรามีส่วนของการกระจายผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐานผ่านนวัตกรรมรถแป๊มๆลงสู่ชุมชน ค่ะ ให้ให้ครอบคลุมทั้งตำบลอุโมงค์ สิบเอ็ด หมู่บ้านค่ะ สำหรับในประเด็นที่การตอบรับของชุมชนนะคะ เราพบว่าประชาชนมีความมั่นใจผลิตภัณฑ์สุขภาพของเราว่ามีความสะอาดปลอดภัย และมั่นใจในผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผ่านมาจากทางองค์การตลาดของกระทรวงมหาดไทยสาขาลำพูน รถแป๊มๆนี่นะคะ ก็จะเป็นรถที่ให้บริการ อาหารทั้งอาหารสดนะคะ อาหารสำเร็จรูป แล้วก็เรื่องของผักผลไม้ในทุกส่วนอาหารทะเลนะคะค่ะ ครบ ทุกชนิดนะคะในในรถ แล้วแบ่งเป็นสัดส่วนผ่านการตรวจสอบจากตลาดกลาง ซึ่งในในตลาดองค์การมหาดไทยเนี่ยนะคะค่ะ เราก็จะมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์พวกนี้ ที่ได้มาตรฐานค่ะ และเราจะสามารถกระจายลงสู่ชุมชนให้ให้ ถึงกับในระดับครัวเรือนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรพสเขตรับผิดชอบของรพสตนี่นะคะ ประชากรสัดส่วนของเราส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุอยู่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการเดินทางที่จะไปจ่ายตลาดนะคะ ก็อาจจะไม่มีความปลอดภัยค่ะ ก็เราก็จะส่งผ่านนวัตกรรมรถแป๊มๆที่ไปถึงครัวเรือนค่ะ ในชุมชน มีความพอใจนะคะว่าในส่วนของรถแป๊มๆมีผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจนะคะมีมั่นใจว่าสะอาดปลอดภัยแล้วมีครบทุกอย่างนะคะค่ะ ความสะอาดในรถการแบ่งสัดส่วนของอาหารแยกเป็นประเภทประเภทและมีครบทุกอย่างค่ะประชาชนพึงพอใจมากนะคะค่ะในส่วนหลักๆเลยนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์การแพทย์นี่นะคะค่ะคือเรื่องแรกเลยค่ะสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้นะคะทั้งอสมนักวิทย์ทั้งเจ้าหน้าที่ที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะค่ะแล้วส่วนที่สองนะคะก็สนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ค่ะที่จะนำไปตรวจสอบอาหารนะคะและส่วนที่สามที่สำคัญที่สุดนอกจากเราเจอเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่ปลอดภัยนะคะค่ะเราก็จะส่งตรวจสอบ กับทาง ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่หนึ่งเชียงใหม่ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนและอนุเคราะห์เป็นอย่างดีค่ะศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่หนึ่งเชียงใหม่สนับสนุนเต็มที่ค่ะในในการที่จะให้บริการประชาชนนะคะถึงผู้บริโภคทุกส่วนแล้วก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทุกกลุ่มนะคะค่ะตอนนี้นะคะหากผู้ที่สนใจคือจริงๆแล้วในศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนนี่นะคะ ของเรา บางคนนะคะการที่จะเข้าไปในรพสต ก็อาจจะต้องมีภาวะของการเจ็บป่วยของการอะไรนะคะแต่ของเรานี่ศูนย์ วิทยาศาสตร์สุขภาพชุมชนของเราตั้งอยู่บน สำนักงานชั้นสองของ องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยนะคะที่ตลาดป่าเหวสาขาลำพูนคือท่านสามารถขึ้นไป ตรวจสอบหรือนำเรื่องที่ท่านพบเจอในชุมชนหรืออะไรขึ้นไปพบกับ พวกเราน่าจะนำตัวอย่างนะคะไปไปตรวจสอบในตรงนั้นได้เลยหรือว่าในบางเรื่องที่เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนี่นะคะ ท่านสามารถ นำขึ้นไปวิเคราะห์หรืออะไรตรงนั้นเพราะว่าในส่วนนั้นนะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนของตำบลอุโมงค์นี่นะคะจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนหนึ่งคือเป็นแลบนะคะที่จะตรวจสอบเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วอีกส่วนหนึ่งเราแบ่งเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างน้อยเรื่องของ เอ็น ซี ดี เรื่องของโรคเรื้อรังนี่นะคะค่ะเราก็จะเน้นเรื่องของสามอสองส แล้วในปี ต่อไปซึ่งเนี่ยค่ะหลังจากปีหกแปดนี่นะคะเราจะมีเรื่องของการสนับสนุนหลายๆอย่างค่ะเป็นครุภัณฑ์การแพทย์นะคะเป็นเครื่องตรวจความหวานความเค็มนะคะเป็นเครื่องวัดดัชนีมวลกายหลายๆอย่างค่ะที่จะสามารถประเมินสุขภาพได้ค่ะเราอาจจะพบกันที่ตลาดองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยตลาดป่าเหวสาขาลำพูนค่ะ